ตั้งอันนี้ไว้ให้ครูเลยเดี๋ยวเราครูจะได้เปิดตรงนี้ทำไมให้แล้วเล่นลองเล่นจริง
ได้ครับโอ้เดี๋ยว ไหนเนาะ
อ้าวตายแล้วเต๋าส่งเป็นว่าบลูทูธ
ถ้าสมมติว่าเป็น
เป็นครับ
เฮ้ยไม่เปียกแล้ววะ เฮ้ยทำไมโทรศัพท์มัน
ดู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  เอาแบบเอาแบบเมื่อวานรอบสองอะค่ะชา
No clouds in my stones, let it rain, a hydroplane in the back coming down with no Jones. When the clouds come we go. We Rockefeller,
เฟรมไม่เอาขาไม้แล้วเนาะ
ไม่เอาแล้วครับผมก็ว่า
เออเอาแบบมันมันเลย
แรปมาอย่างนี้เลยนะ
ใช่ใช่แต่ว่าระวังแรงตกนะ เอาแบบว่าเฉลี่ยแรงดีๆหมายถึงว่าถ้าเรามาตั้งแต่หัวเพลงแล้วอ่ะมันจะแบบบิ้วไปไม่ถึงไง
ไอไอท่อนเมื่อวานมันเสียงต่ำๆมัน้
โอ ใช
ผมว่าแก้ปัญหายังไงดี
่ เดี๋ยวปรึกษาครูไว้
เพราะว่าแบบถ้าแบบดนตรีที่นู่นมันๆแล้วแบบเสียงร้องเบาๆมันก็
มันโดนดนตรีกบใช่ไหม
มันก็เป็นโดนหายครับ
ต้องปรึกษา
อเมล่าไหนเฟรม
อัมเบร่า
E ลบ
ครับผม E เก้า
พูดพูดเพราะ
E แล้วก็เลขห้าที่มีตัวเลขห้า เฮ้ย
โอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย นี่แหละงงอยู่
เอ๊ะเต่าทุกวันนี้มึงยังลบปากกาไม่ออกอีกเหรอจากขา
ยังไม่มีซ้อมอยู่
ฮะครับ
โอ้โหติดไป
จะ
โดนแอบเขียน
จะเป็นรอยสักอยู่แล้วเนี่ยนานมาก
นาน
โอเค
ครับ
เก้าอี้ เอา
<laughs>